สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดต้องบอกเลยว่าห่างหายจากหน้าจอทีวีไปนานเลยทีเดียวสำหรับนักร้องลูกทุ่งเสียงหวานเกษม คมสันต์เจ้าของเพลงระดับตำนานอย่างจดหมายฉบับสุดท้ายน้ำตาคนเลวและเก็บไถขึ้นลานแต่เมื่อไม่นานมานี้เพลงจดหมายฉบับสุดท้ายของเจ้าตัวกลับมาโด่งดังอีกครั้งเมื่อหน้ากากทุเรียนได้นำเพลงดังกล่าวมาร้องในรายการ The Masked Singer หน้ากากนักร้องโดยเกษมก็ได้ออกมาเปิดใจว่าปกติชอบดูรายการนี้มากแต่ไม่ทราบล่วงหน้าว่าจะนำเพลงนี้ไปร้องรู้สึกดีใจมากไม่คิดว่าเพลงเก่าๆลูกทุ่งแท้ๆที่บันทึกเสียงมาร่วม20 ปีแล้วจะถูกน้องๆรุ่นใหม่นำมาขับร้องขอบคุณหน้ากากทุเรียนที่ทำให้วัยรุ่นทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ไม่ลืมชื่อของเกษม คมสันต์คนนี้แถมหน้ากากทุเรียนเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ร้องเพลงได้ดีซึ่งเขาร้องเพลงแนว R&B เป็นเวอร์ชั่นที่น่าฟังมากล่าสุดดูเหมือนว่าตอนนี้เกษมจะผันตัวเองจากนักร้องมาเป็นพ่อค้าขายขนมจีนหาเลี้ยงชีพโดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านทาง Facebook ส่วนตัวพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าขนมจีนพี่เสมเราทำวันต่อวันปริมาณจำกัดพอทำไหวและพออยู่ได้ขอบคุณลูกค้าเพื่อนพ้องน้องพี่ FC ที่รักทุกๆท่านที่ให้ความเมตตาแวะมาอุดหนุนกันตลอดช่วงนี้ไม่ค่อยได้กดไลค์ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆก็อย่าโกรธกันนะครับแซ่บสะอาดทุกขั้นตอนพิกัดข้างเซเว่นเลียบคลองเปรมประชากรก่อนถึงบริษัทเวิร์กพอยต์500 เมตรเปิด 11 โมงเป็นต้นไปช้าอดหมดรอวันถัดไปนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครผ่านไปแถวนั้นอย่าลืมแวะอุดหนุนเจ้าตัวกันนะครับรับรองว่าอร่อยถูกปากทุกคนอย่างแน่นอนเพราะขนมจีนของเจ้าตัวทำวันต่อวันเลยครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ